สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเดิมนะคะ เต้ย ไตรญาเปิดดวงอ่ะดวงของคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไรนะ <laughs> มาดูกันซิว่าดวงของคุณเนี่ยกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไรเออบางคนบอกสงสัยเหลือเกินว่าแบบหืมไปขอพรไปอธิษฐานไปบนบานศาลกล่าวไปขอองค์นู้นองค์นี้ไปขอเจ้าพ่อเจ้าแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้แล้วเนี่ยเออท่านจะอนุมัติหรือยังเออนะมาดูเลยว่าดวงของคุณในช่วงเนี้ยกำลังได้รับอาการอนุมัติเรื่องอะไรนะจ๊ะดวงของคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไรนะคะเช่นเดิมเป็น random นะพลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะถ้าเชื่อตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบแต่ถ้าไม่เชื่อให้คุณปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆของช่องเราพลังงานดีๆของช่องเราใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ อาขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ขอแรงแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะคะพลังงานใบเออเอาเราไม่เอาใบแรกกันเนาะเราเอาสิบใบก่อนเลยอ่ะดูซิว่าขอดูหน่อยคนที่ดูคลิปเนี่ยดวงของคนที่ดูคลิปเนี่ยกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไรขอสิบใบแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหยิบสดจับสดนะหยิบสดจับสดนะอ่ะ โอ้ Devil Devil อยากออกมากอะตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เริ่มอัดอะเออนะ Devil ไพ่ Devil อืม อ่ะตัวตนคุณก่อนช่วงนี้ คุณอาจจะช็อปหนัก ช้อปปิ้งช็อปเออช็อป <laughs> หรืออยากได้อะไรหรือกำลังแบบเฮ้ยช่วงนี้มีเสน่ห์นะช่วงนี้มีเสน่ห์นะดึงดูดเพศตรงข้ามดึงดูดเพศเดียวกันดึงดูดความรัก <laughs> ดึงดูดคนเข้ามานี่มีคนอยากแบบสิบแปดบวกกับคุณอยู่นะเออดูเซ็กซี่ช่วงนี้ดูเซ็กซี่บางคนก็เป็นคนที่เกิดในราศีมังกรนะบางคนก็เป็นคนที่อาจจะบูชานับถือเอ่อ พ่อราหูหรือมีดวงราหูรุนแรงนะเอ่อหรือบางคนก็นับถือองค์พ่อพญายมนะ อุ้ยบางคนเนี่ย ไปแบบช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบมีเสน่ห์นะเหมือนคุณเป็นคนที่มีพลังเออเป็นคนมีเซนส์นะเป็นคนมีเซนส์แล้วเป็นคนที่มีอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวคุณนะเออนะไม่รู้แหละว่าเป็นสิ่งที่แบบเอาดีหรือไม่ดีเอาแต่มันแบบมันดึงดูดเข้ามา <laughs> มันดึงดูดเข้ามาอืม ช่วงนี้อ่าคุณอาจจะมีแบบ ความ อ่าอยากได้อยากมีอยากนู่นนี่นั่นอะไรอะเยอะแยะเนาะเออนะเป็นคนที่ถ้าหลงอะไรแล้วหลงหัวปักหัวปั๊มเลยนะเนี่ยตัวคุณอะนะบางคนติดซีรีส์ติดละครติดเกมติดโซเชียลก็ได้นะเออติดแฟนก็ได้นะบางคนช่วงนี้ชอบหนักชอบหนักนะบางคนก็ทำงานกลางคืนอืมบางคนเป็นสาย drink สายดื่มสาย drug เออนะเทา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  เหมาะกับงานสีเทาๆ <laughs> ไม่ไม่ใช่งานผิดกฎหมายนะเป็นงานสีเทาๆเป็นงานที่แบบเออได้อะไรมันได้มาแบบเทาๆอืมนะอ่ะโอเค ไพ่ Devil วะเนาะเป็นไพ่ปีศาจ <laughs> เป็นไพ่ที่มีพลังงานรุนแรงเออคุณเป็นคนที่มีพลังงานรุนแรงนะมีความต้องการรุนแรงนะมีกิเลสรุนแรงก็ได้เออนะอ่ะดูต่อเลย ดูต่อเลยว่าช่วงเนี้ยเอ้ย อ่ะมีลุ้นมีลุ้นช่วงเนี้ยดวงของคุณเนี่ยเออกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไร อ่าแปดถ้วย แปดถ้วย The Hierophant โอ้โห ในดีมีร้ายในร้ายมีดีมีขาวมีดำ ปะปนกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนทุกคนเกิดมาไม่มีใครขาวบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีใครดำบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นทุกคนเป็นสีเทาอ่าทุกคนเป็นสีเทาเพราะฉะนั้นเนี่ยมีไพ่ปีศาจมีไพ่ซาตานมีไพ่ แปดถ้วยมีไพ่พระขึ้นมาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาก็ต้องบอกว่าหลายๆคน หลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างมาแล้ว ใช่ไหม หลุดพ้นจากคู่กรรม หลุดพ้นจากวิบากกรรมหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรหรือเจ้ากรรมนายเวรที่คุณมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ช่างมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็ช่างได้หลุดพ้นหรือเดินออกไปจากโชคชะตาหรือจากดวงชะตาของคุณแล้วเพราะฉะนั้นไพ่พระขึ้นมาอ่าต้นต้นทุนบุญกุศลแต้มบุญเก่าคุณงามความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเห็นไหม เออดวงคุณกำลังได้รับการอนุมัติ <laughs> เออนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เหมือนก่อนหน้าเนี้ย เหมือนก่อนหน้าเนี้ยดวงคุณมันติด ติดเจ้ากรรมนายเวรติดวิบากกรรม ติดอะไรก็ช่างที่มันติดมันขัดในดวงชะตาของคุณเห็นไหม Devil อ่ะมันติดอยู่มันติดอยู่มันติดปีศาจร้ายอยู่ดวงคุณก่อนหน้าเนี้ยมันติดสิ่งดำสิ่งมืดสิ่งมัวอยู่มันติดอ่าเคราะห์หนักเคราะห์ร้ายอยู่ก่อนหน้านี้อ่ะทีนี้แปดถ้วยคือเดินหันหลังแล้ว move on แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเคราะห์ตรงนั้นวิบากกรรมตรงนั้น อ่าเจ้ากรรมนายเวรจุดนั้นเรื่องนั้นคือไม่ว่าคุณเจอวิบากกรรมเรื่องอะไรเจอเจ้ากรรมนายเวรเรื่องอะไรก็ช่างนะในเรื่องนั้นๆของคุณที่คุณเจอคือแต่ละคนย่อมเจอมาไม่เหมือนกันหมดสิ้นสิ้นสุดหรือออกไปแล้วจากเรือนชะตาเนื่องด้วยว่าไพ่พระขึ้นมาเป็นไพ่เดโลแฟนเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาบ่งบอกว่าอ่าแต้มบุญกุศลคุณงามความดีหรือว่าบุญบารมีที่เคยที่คุณเคยได้สร้างได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติหรือปัจจุบันชาติหรือแม้กระทั่งความดีของคุณที่คือคุณสร้างคุณทำมาเนี่ย มันเหมือนเป็นตัวบ่งชี้ว่าเนี่ยไอ้จุดเนี้ยมันช่วยเหลือคุณอยู่นะเออทำให้คุณได้หลุดพ้นจากอ่าเจ้ากรรมนายเวรจากวิบากกรรมหรือจากเคราะห์กรรมหรือจากอะไรก็ช่างอ่ะ คือเดวิลอะจากปีศาจร้ายจากชะตาร้ายก็แล้วกันนะเพราะฉะนั้นไพ่กุศลขึ้นมาไพ่บุญขึ้นมาไพ่พระขึ้นมานะเออนะเราตั้งว่า เราพูดอยู่เมื่อกี้เนี้ยว่าบางคนแบบไปขอพรเอาไว้นานและคือมันเหมือนกับว่าอธิษฐานไว้หรือว่าเนี่ย คือดวงคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไรล่ะทีนี้ไพ่พระขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่คือจะมีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่งอยู่เห็นไหมแล้วก็มีคนสองคนกำลังทำพิธีกำลังขอพรกำลังไหว้กำลังอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะเป็นคนแบบเป็นสายมูเตลูก็ได้หรือเป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือเป็นคนที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพลังงานตรงเนี้ย บ่งบอกว่า อ่ะดวงคุณจะเจอกุญแจนะนะเห็นไหมเขาถือคือเหมือนประมาณว่าเจอแสงสว่างแล้วนะดวงคุณจะดีขึ้นแล้วนะดวงคุณน่ะจะเจอประตูเจอทางออกแล้วนะเจอสิ่งดีเจอประตูบานใหม่เจออ่าสิ่งใหม่เจอดวงใหม่ที่มันดีกว่าเดิมแล้วนะเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้คุณแล้วนะบุญกุศลเกื้อหนุนคุณแล้วนะ เออนะความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณแล้วนะหุยไพ่พระขึ้นมานะเป็นไพ่ของความเป็นสิริมงคล นะส่วนใครที่เป็นสายมูสายอะไรเนี่ยเหมือนคุณไปได้แบบ หลายๆคนเลยไปตัดกรรมมาไปทำอะไรมาบางอย่างเนี่ยเหมือนแบบหลุดพ้นแล้วนะถ้าใครบอกว่ามันติดมันติดอะไรไหมแม่มันมีอะไรมาติดมาขัดไหมมันมาทักมาทวงไหมหลุดพ้นแล้วมันเป็นดวงที่หลุดพ้นแล้วมันเป็นดวงที่อ่าหลุดพ้นจากอ่าวิบากกรรมตรงนั้นเจ้ากรรมนายเวรเรื่องนั้นของคุณแหละหลุดพ้นแล้วนะมาดูเลยว่าต่อจากเนี้ยดวงคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไรโอ้โห ความสุขและราชาถ้วยมาแล้วต่อจากเนี้ย ถ้าคนถ้าใครที่ก่อนหน้าเนี้ยเจอคู่ที่ไม่ดีเจอความรักที่ไม่ดีหรือเจอวิบากกรรมเรื่องอะไรก็ช่างคือต่อจากเนี้ยราชาถ้วยมันคือความสุข นะมันคือความสุขหรือคุณอาจจะเจอความรักที่ดีแหละเจอคนที่ดีเจอคนที่เข้าใจดีเจอคนที่ เออมีความแบบโอเคกับคุณมากขึ้นแหละนะ ไพ่ราชาถ้วยไพ่ความสุขขึ้นมาไพ่ความสมหวังขึ้นมาไพ่ชีวิตที่มันจะมีความสุขนะคุณกำลังจะมีความสุขคุณกำลังจะสมหวังในสิ่งต่างๆนะ กับดวงชะตาของคุณกับชีวิตของคุณเออพลังงานดีมาแล้วนะเห็นไหมหรือหรือหรือว่าดวงของคุณเนี่ยกำลังจะได้เจอแบบใครบางคนที่ ดีกว่าเดิมดีกว่าคนเก่าดีกว่าคู่เก่านะเหมือนหลุดพ้นจากคู่วิบากกรรมด้วยนะบางคนนะอืม อ่ะดูต่อดูต่อสิว่า ว่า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  ดวงคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไรเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วย ตัวเลือก ทางเลือก หลากหลายมากมายนั่นหมายถึงว่าหลายๆคนไปขอพรแล้วหลายคนเนี่ยขอไว้หลายเรื่องมาก ไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินการงานสุขภาพโชคลาภ หลายๆคนขอไว้หลายเรื่องมากอธิษฐานไว้หลายเรื่องมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเธอเธอให้มันสำเร็จเป็นเรื่องๆไปก่อนสิฉันไม่รู้จะอนุมัติเรื่องไหนให้เธอก่อน <laughs> ใช่ไหมยอมรับมาหลายๆคนเนี่ยไปแบบไปขอไว้หลายเรื่องนะไปตรงนี้ก็ขอแบบบางคนขอที่เดียวอ่ะแต่ขอแบบครั้งเดียวพร้อมกันเลยความรักการงานการเงินครอบครัวสุขภาพโชคลาภขอหมดทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย นะท่านพยายามบอกว่าเนี่ย กำลังจะได้นะพรที่ขอเอาไว้เนี่ยเนี่ยตามภาพเลยเนี่ยเจ็ดถ้วยเนี่ยคือเอาไปอธิษฐานขอพรเอาไว้สารพัดหมดเลยแล้วไปหลายที่ <laughs> บางคนเนี่ยไม่ได้ขอที่เดียวหรอกไปหลายที่ที่นู่นที่นี่ที่นั่นเยอะแยะมีตัวเลือกเผื่อเลือกเผื่อว่าที่นี่จะอนุมัติที่นี่จะสำเร็จที่นี่จะได้ผลเออเขาว่าตรงนู้นดีไปเขาว่าตรงนี้ดีไปอะไรอย่างเงี้ยไปหลายที่เออนะอ่าใช่ไหม อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วจะสำเร็จไหมจะได้ไหมได้รับการอนุมัติไหมดวงอ่ะได้ได้เจ็ดถ้วยจะได้กำลังจะมีสิ่งดีเข้ามานะถ้าเป็นเรื่อง ต่างๆเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินหรือโชคลาภ สุขภาพก็ได้มันจะเป็นแบบดีๆเกิดขึ้นอ่ะดวงคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไรในช่วงนี้อ่าเจ็ด หกดาบหกดาบ หกดาบแล้วก็หนึ่งเหรียญโอ้โหเด็กถือเหรียญเงิน เรื่องการเงินเงินที่รอคอยโชคลาภเออนะ คุณนะได้หลุดพ้นแล้วนะหรือเจ้ากรรมนายเวรหรือวิบากกรรมหรือชะตาที่ไม่ดีเคราะห์ร้ายของคุณเนี่ยได้เดินทางออกไปจากดวงชะตาของคุณแล้วนะคือต่อจากเนี้ยมันคือการเงินมันคือโชคลาภมันคือสิ่งดีๆมันคือการได้ตั้งต้นการชีวิตใหม่การอะไรที่มันโอเคขึ้นเห็นไหมไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมาใบต่อไปไพ่เด็กถือถ้วยโอ้โห สมหวังมีโชคลาภจริงนะ คุณจะสมหวังคุณจะมีโชคลาภชีวิตคุณจะมีความสุข เห็นไหมเด็กให้โชคกุมารให้โชคนะเด็กน้อยใครมีที่บ้านใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็ก นะเป็นเด็กนะเด็กขึ้นมาสองใบเลยนะเป็นเด็กถือเหรียญกับเด็กถือถ้วย Page of Pentacles กับ Page of Cup เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก็ต้องมองบอกว่าถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณก็จะได้เจอความรักใหม่ๆได้เจอความรักนิวๆที่มันรู้สึกว่าสดชื่นสดใส มีความเป็นเด็กมีความโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะหรือถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็คือเป็นเรื่องโชคลาภหรือว่าความสำเร็จหรือว่าตามจิตที่คุณตั้งใจเอาไว้อะนะคือมันจะมีความสุขอะและชีวิตของคุณนะมันกำลังจะมีโชคลาภแล้วก็จะมีเรื่องราวสิ่งดีๆเกิดขึ้นต่อจากนี้เห็นไหมดวงคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไรสี่ถ้วย สี่ถ้วยกับ The Chariot โอ้โห เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณต้องการ กำลังจะเกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณนะเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้หลุดมือไปก่อนหน้านี้พลาดโอกาสไปอืมนะหรือก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มอง <laughs> ยังไม่ได้สนใจกลับมาสนใจหน่อยกลับมามองกลับมาโฟกัสหน่อยเออนะมันมีอะไรดีๆซ่อนอยู่มันมีอะไรดีๆซ่อนอยู่มันมีแบบนัยยะเออมันมีนัยยะมีอะไรที่เป็นนัยยะซ่อนอยู่นะโฟกัสหน่อยกลับมาสนใจกลับมามองอะไรที่มันอยู่ตรงหน้าบ้างอะไรอย่างนี้อ่า The Chariot โอ้รถการเดินทางยานพาหนะอ่าดีแม่ยานางให้โชคพลังงานดีนะเป้าหมายเส้นชัยความสำเร็จเนี่ยเป็นพลังงานที่แบบ สมหวังอะเออเป็นพลังงานที่ดีอะดวงคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไรดวงคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไร หูเด็กถือดาบ เด็กถือเหรียญเด็กถือถ้วยเด็กถือดาบอืมพลังงานดีนะ ความมุ่งมั่นความตั้งใจการฝ่าฟันชัยชนะความสำเร็จ เห็นไหมการพยายามการไม่ย่อท้อ เออเนาะ เป้าหมาย มันเป็นพลังงานของแบบสู้ลุยดุดันเป็นพลังงานของอ่าไม่หยุด เป็นพลังงานของการอ่าเขาเรียกว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจ นะ แล้วก็ดูต่อสีดูต่อสีว่า ว่าว่าว่า ว่า ดวงคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไร สามดาบเนี่ย คือมองตรงเนี้ยมันเป็นพลังงานของคนที่คุณเคยมีปัญหา ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าคุณจะเคยผิดหวังเรื่องอะไร เคยเสียใจเรื่องอะไร เคยมีอุปสรรค มีปัญหาเรื่องอะไรมาก่อนหน้านี้อ่ะคือต่อจากเนี้ย มันคือความชัดเจนและต่อจากเนี้ยมันจะดีขึ้นกว่าเดิมและต่อจากเนี้ยมันคือการหลุดพ้นและจากเรื่องเรื่องนั้นจากปัญหาเรื่องนั้นจากสิ่งที่สิ่งนั้นที่คุณเคยพบเคยประสบเคยเจอมาแล้วมันบั่นทอนจิตใจบั่นทอนความรู้สึกแล้วมันแบบเจ็บปวดทิ่มแทงอ่าหรือมีแผลใจอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดนะต่อจากนี้ มันคือสิ่งที่คุณจะได้รับบ้างแหละมันคือสิ่งที่จะต้องมาทดแทนให้คุณบ้างแหละเออดวงคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไร โอ้โหราชาไม้เท้า การงานความสำเร็จ ความมั่นคงเรื่องการงานใครขอเรื่องการงานไว้ใครโฟกัสเรื่องการงานใครอธิษฐานเรื่องธุรกิจกิจการหน้าที่ตำแหน่งการงานไว้มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือได้รับการอนุมัติในเรื่องนี้นะดวงคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องอะไร ห้าไม้ เอ่อแล้วก็ สองดาบ เอ่อห้าถ้วย <laughs> เคยเป็นแบบนี้ดวงอ่ะอ่ะ ห้าไม้สองดาบห้าถ้วยเพราะฉะนั้นมันมีพลังงานของใครบางคนที่มาดูคลิปเนี้ยมันเป็นพลังงานของคนที่หนึ่งนะมีความรู้สึกว่ามีความย้อนแย้งกับความรู้สึกตัวเองหรืออ่ามีความ เขาเรียกว่า มีความวุ่นวายใจ <laughs> มีความวุ่นวายอ่ามันจะมีแบบมีพลังงานของหนึ่งบางคนอะยุ่งเหยิงทำงานแบบหลายหน้าทำงานหลายด้านทำงานสองหน้าสองด้านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนน่ะเป็นคนที่สับสนกับความรู้สึกตัวเองสับสนกับความคิดตัวเอง นะ หลายๆคนรักคนเก่าห่วงคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยจับปลาสองมือก็ได้สองจิตสองใจบางคนทำงานสองทำงานสองด้านสองหน้าก็ได้นะ แล้วมันมีพลังงานของการ เลือกการตัดสินใจเห็นไหม คือเหมือนพยายามเขาบอกว่าคุณเนี่ยจะต้อง move on นะ move on move on เพื่อตัวคุณเอง move on เพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย move on เพื่อความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าในดวงชะตาเนี่ยดวงคุณกำลังจะได้หลุดพ้นนะดวงของคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากเรื่องพวกนี้จากบุคคลเหล่านี้จากเหตุการณ์เหล่านี้นะแล้วคุณกำลังจะได้พบชีวิตใหม่ได้พบดวงชะตาใหม่ที่สดชื่นสดใส หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณกำลังจะได้พบในสิ่งสิ่งนี้นะมันคืออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้านี้ดวงคุณกำลังได้รับการอนุมัตินะมันจะมีความแบบดวงเปิดนะช่วงเนี้ยนะวันใดที่คุณ move on หรือเลือกเส้นทางชีวิตของคุณได้หรือตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องได้หรือตัดจบในอะไรบางสิ่งบางอย่างได้แล้วคุณกำลังจะได้พบกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม พบกับแสงสว่างนะ พบกับชีวิตที่มีความสุขมากกว่าเดิมเห็นไหมมันคือสิ่งเนี้ยที่กำลังจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โห ตั้งใจนะทำดีๆนะ ดวงจะรวย ดวงจะปัง ดวงจะรับทรัพย์นะ ดวงกำลังจะเปิดนะ โอเค ดวงของคุณกำลังได้รับการอนุมัติเรื่องพวกนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะคะอาขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ